สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีหุงข้าวเหนียว วิธีหุงข้าวเหนียวให้เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ร้อนทั้งวัน มีเทคนิคค่ะ วิธีการเก็บข้าวเหนียวให้แบบเฮาร้อนนาน มันมีวิธี ตอนนี้กำลังหุงเนาะค่ะ กำลังหุงค่ะ ก่อนเราจะหุงนี่ก็ต้องล้างข้าวเนาะค่ะ ล้าง เอายาง เอายางข้าวเหนียวออก อันนี้เป็นข้าว บ่ได้ บ่แม่นข้าวใหม่เนาะ
บ่แม่นอันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เออ อันกอขอ โจ้
ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งยี่ห้อเนาะ อันนี้เราซื้อมา ถือว่าโอเคเลยล่ะ สำหรับเปิดร้านยี่ห้อนี้โอเคเลย แช่หนึ่งคืน อันนี้ปริมาณที่เราแช่ไว้ สำหรับไว้ขายวันนี้นะคะ ล้าง จริงๆแล้วก่อนจะแช่เราก็ล้างแล้วเดะค่ะ ล้างเอา เขาเอิ้นว่าน้ำหยังเกาะ น้ำเหนียวข้าวแหม ยางเหนียว เออ ล้างเอายางเหนียวข้าวเหนียวออก อืม เพราะว่าถ้ายางเหนียวออกนี่ ข้าวเรามันจะนุ่ม แล้วก็มีเทคนิคนะคะ มื้อนี้มีเทคนิคการเก็บข้าวให้ร้อนทั้งวัน ร้อนทั้งวัน หุงเช้ากินเย็นได้เลย ยังอุ่น
อุ่นอุ่นหอดแรงหมดแหละ
เออ ยังอุ่นคือยังเราหุงเสร็จใหม่ๆอยู่เลยค่ะ มีเทคนิค เทคนิคนี้ได้มาจาก เอ่อ คนโบราณเลยล่ะ แม่นบ่ เพิ่นเฮ็ดต่อกันมาเนาะ
อืม แม่
แม่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาแต่หลายสมัยแล้ว เราไปเห็นเพิ่นเฮ็ดไว้ ก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง เออ ได้ผลอีหลี มีเทคนิค หุงยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงก็ยังร้อนอุ่น ขายได้เบิดมื้อเลยค่ะ อันนี้ล้างสะอาดแล้ว ช่วงนี้ลูกค้าเงียบจักหน่อยเนาะ สิบห่อถึงสิบห้าห่อ อืม
ยกเรือ
คันเราขายอยู่ซุมื้อมันสิกะถูกดอกพี่น้อง กะถูก ว่าเครื่องหวดได้สิบห้าห่อพี่น้อง นี่ค่ะ
หลายมันจะมี
อันนี้เป็นเทคนิคอยู่ร้านเรานำเด้อค่ะ หุง หุงส่วนนี้ไปแล้ว แต่เราก็ต้องมีมาแช่ไว้อีกเด้อค่ะ เพราะเราเปิดร้านอาหาร บางเทื่อข้าวเหนียวเราอาจจะขายดี ขายเบิด เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าห่อนี่เราก็ต้องมา มาหุงแล้วรอเลย เพราะว่าเราแช่ไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เร็ว
เอาไปหนึ่งค่ะ เรานึ่งส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังต้องแช่น้ำอยู่เดะ ต้องเอามา
ๆอย่าคนมันบ่อยมันสิละ
แช่ไว้
อ่านึ่งทิ้งไว้เด้อค่ะในระหว่างนี้ก็ไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นสิพามาเบิ่งวิธีที่เก็บได้นานๆนึ่งยามมื้อเช้าร้อนฮอดยามมื้อแลงมาเบิ่งกันเลยค่ะ
สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน นี่ค่ะ ปิดแล้วเด้อ กลับแล้วเด้อ กลับแล้วเราก็ใส่ไปเขาเอิ้นนี่นะคะเฮ็ดให้คน นี่จ้า วิธีการเฮ็ดให้ร้านขายข้าวเปิดร้านขายตำบักหุ่งอาหารอีสานนี่ข้าวเหนียวอย่าขาดนะคะ หุงยามมื้อเช้า สมมุติว่าเราหุงหลายเนาะพี่น้อง วิธีเคล็ดลับ นี่ก็คือเป็นพวกเสื่อ นี่ค่ะผ้าค่อนข้างหนานะคะ อันนี้เราซื้อมาไปเลือกซื้อเสื่อมาสำหรับไว้ถ้าแบบถนอมข้าวเหนียวโดยตรงเลย ไปหนึ่งอันกระติกนี่พี่น้องก็สิรู้อยู่ดอกเนาะ แล้วก็เอาผ้า นี่ผ้าขนหนูวางก่อน รอบแรกเป็นเสื่อตรงนี้ก่อนเนาะ รอบสองเป็นผ้าขนหนูพับค่อนข้างหนาจักหน่อย รอบสองแล้วก็รอบสามนี่นี่ใส่ผ้าขาวม้าค่ะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
ผ้าอิหยังก็ได้ที่มันบ่เป็นขน
เออ ที่บ่เป็นขนเน้นบ่เป็นขนเด้อจ้า แล้วก็
ขาวบาง
ผ้าขาวบาง ปกติแล้วส่วนมากเราสิเห็นแต่เพิ่นใส่ใส่ผ้าขาวบางอย่างเดียวเนาะ มันสิเฮ็ดให้ข้าวเรานี่เป็นเย็นเร็วแหน่ หนึ่งแล้วก็สอง มันเป็นอันเขาเอิ้นอายร้อนเนาะ มันติดอยู่อยู่ถัง
หายเข้า
ตัวนี้เฮ็ดเอออายข้าวเฮ็ดให้ข้าวเราแข็ง
แคะแข็ง
แฉะแหน่ แข็งแหน่ เย็นเร็วแหน่ อันนี้เป็นวิธีที่เอามาจากผู้เฒ่าอยู่บ้านเลยเด้อค่ะ บ่รู้ว่าผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่ แต่อยู่นี่ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดมา
ลงมา
อา เอาลงมาแล้ว
คนกันเด้อ
คนเอาอายมันออกจักหน่อยเนาะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้มันเย็นเดะ
คนบ่คนเข้ามันสิติดผ้า
อืม จ้า คันเราบ่คนจั่งซี้ ข้าวติดผ้าขาวเบิด เราต้องคนจักหน่อย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้ อั่น ข้าวเย็นเดะ เอาอายมันออกจักหน่อย
ที่จริงบ้านนอกเพิ่นเอาอัน ที่จริงบ้านนอกเพิ่นเอาออกมาแล้วก็เท เทแล้วก็คนคนคน
เขาเอิ้นส่ายข้าวบ้านเราเอิ้นส่ายข้าว
อืมใส่ อันนี้ เอาสะดวก อันนี้สะดวก มีหม้องใส่ยาก
ตักลงไปจั่งซี้ค่ะ
เทบึบลงก็ได้อืมใส่สิข้าวสิเหลือหน่อยแล้วเด้อเมื่อกี้หุงข้าวไปแล้วหาห่อไปแล้วสิเหลืออยู่นี่ประมาณสิบนี่ล่ะหุงข้าวบ่ทันได้สุกลูกค้ามาจังซี่ล่ะค่ะมันต้อง standby ไว้คือจังบอกนั่นล่ะผู้เจ้าหนึ่งชุดหนึ่งกะเอาเครื่องหวดนี่ล่ะสิบห่อสิบห้าห่อซุ่มหนึ่งก็มาไว้นี่ละจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะแล้วหั้นนี้เฮาก็
ปิดขาวลงไปก่อน ห่อเอาคือลูกเต้า นี่ ห่อเอา อุ่นบ่แฉะ อยู่ได้ฮอดค่ำกัก อืม จั่งซี้ สมมุติเราอยู่ร้านผู้เดียวเนาะ เราบ่มีเวลานึ่งดู๋ สแตนบายไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ห่อไว้ นี่บ่แฉะเดะ คันใส่ผ้าขาวอย่างเดียวแฉะ
ผ้ามันดูดผ้ามันดูดอายเขา
ติ อายข้าวซับข้าวไว้จั่งซี้ ดี แบบนี้ล่ะค่ะ ผู้ใดสนใจก็เฮ็ดคือคือคือร้านเราก็ได้เนาะ นี่ค่ะ เคล็ดลับพิเศษจากร้านปลาแดกแปดศอกเนาะค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดอยากอ่าติดตาม อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานำแหน่ คลิปต่อไปเราสิเอาสูตร สูตรเด็ดของที่ร้าน สูตรส้มตำเรามีหลายสูตร มาฝากพี่น้อง อย่าลืมติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณจ้า
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งยี่ห้อข้าวเหนียวที่ทางร้านเฮาใช้ถือว่าโอเค โอเคแฮงเลยล่ะค่ะหนึ่งราคาเฉลี่ยแล้วมันตกยี่สิบยี่ห้ายี่หกบาทเมื่อกี้แม่นบ่เออยี่ห้ายี่หกบาทเฉลี่ยมาอันนี้เฮาซื้อสิบห้าโลสองไอ้สามร้อยเจ็ดสิบบาท พี่น้องก็ลองไปหารเบิ่งเนาะก็โอเคแล้วก็ขายก็ยังพอมองเห็นกำไรอยู่ค่ะ นี่เนาะสำหรับผู้ใดเปิดร้านใหม่ๆนี่เชื่อได้เลยว่าหมู่เจ้าต้องพากันงมหาข้าวเหนียวที่มันโอเค บางอันขาวจั๊วะนึ่งแล้วบัดแข็งเฮ็ดจังได๋ก็แข็งพี่น้อง เออ เปิดร้านใหม่ๆคือกันค่ะงมเบิดหลายค่ะกับข้าวเหนียวซื้อมาแล้วใส่บ่ได้แน่หาวิธีจังใดซื้อแพงกิโลละสี่สิบ สี่สิบห้าบาทก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง พี่พี่น้องเฮาคันผู้ใดอยู่ทางบ้านนอกมาก่อนเนาะสิบ่เคยหรอกได้กินข้าวเหนียวแข็งๆได้กินแต่ข้าวเหนียวนิ่มๆแซ่บๆเนาะบัดนี้มาพ้อยี่ห้อนี้ค่ะ ลูกค้าติดใจทุกคนแม่ค้าขาย เวลาเฮาแช่โดนๆมันบ่หักพร้อมเนาะเออบ่เละข้าวเหนียวบ่หักแช่ทิ้งไว้โอเค พี่น้องโอเคราคาโอเคถูกใจสำหรับคนเปิดร้าน